นี่คือบรรยากาศก่อนที่ฝนจะตกนะครับ ฟ้าแลบแป๊บๆนะครับ ใส่หมวกแก๊ปไปเดินในวัด โอ้โห ในหมู่เมฆนี้มีอะไรอยู่ข้างในเนาะ เราเคยสงสัยไหมว่าทำไมฟ้าถึงแลบครับ แป๊บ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 อย่างนี้ ฟังนะครับ เนี่ยครับ จะแลบแป๊บแป๊บแป๊บจะพอเวนนี้ เมื่อตอนเด็กๆผมสงสัยนะครับว่า หรือเขามีงานอะไรก็ถ่ายรูปกันหรือเปล่า หรือเทวดาก็ถ่ายรูปกัน แลบแป๊บแป๊บอย่างนี้ คุณล่ะครับว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ดูสิ ฟ้าแลบแป๊บแป๊บเลยนะครับ ในหมู่เมฆนะครับ เดี๋ยวเราซูมเข้าไปนะ ซูมเข้าไปไหม นิดนึง นี่ครับ จะแลบแบบนี้เลย ดูสิ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ นี่คือกรุงเทพนะครับ กรุงเทพ ฟ้าแลบแป๊บๆเลยนะครับ เดี๋ยวฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โซนนั้นที่เราเห็นน่าจะเป็นโซนที่อยู่ทางกรุงเทพฝั่งตะวันตกหรือเปล่าครับ เราดวงอาทิตย์ตกฝั่งนั้น แล้วเราจะเห็นเครื่องบินนะครับ นั่นนะครับ เครื่องบินที่เป็นแสงมานะครับ จะผ่านหมู่เมฆนี้เดี๋ยวเป็นไอ้นั่นเลยครับ อ่า สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเลยครับ จะเข้าในหมู่เมฆไหมครับ หรือว่าอยู่โซนข้างนอก ไอ้ที่แสงครับ นั่นคือเครื่องบินนะครับ จากดอนเมืองนะครับ นี่ครับ คนบนเครื่องถ้าเห็นใกล้ๆคงจะตกใจนะครับ ฟ้าแลบอย่างนี้ นี่ครับ เราจะเห็นชัดเลยนะครับ เราซูมเข้าไปใกล้อีกนิดได้ไหม ได้นั่นนะครับ นั่นคือเครื่องบินนะครับ ผ่านหมู่เมฆนะครับ แลบแป๊บๆเลยครับ ฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเลยครับ ฟับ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 เลยครับ เริ่มมีดอกฝนแล้วนะครับ เราถอยมาอีกนิดนะครับ นี่นะครับ แลบแป๊บๆไปครับ ฝนตกแล้วครับ เสียงฝนตกแล้วครับ ฟังอย่างนี้ครับโอ้โห ดูครับ ทั่วท้องฟ้าเลยครับ แลบแป๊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 บเดี๋ยวครับ โอ้โห น่ากลัวมากเลยครับ เดี๋ยวก็จะมีเครื่องบินมาอีกลำนะฮะ จากดอนเมืองนะครับหรือไม่ไฟฟ้าช็อตหรือเปล่าข้างบน ก็ไม่แน่นะ ฟึบเลยครับ มันจะมีเครื่องบินผ่านอีกลำนึง มาแล้วครับ มาแล้วครับ เครื่องบินมาแล้วครับ เราซูมไป เราจะเห็นเครื่องบินครับ ครับ ที่มีแสงนะครับ คือเครื่องบินครับ แต่แสงมันเล็กมากครับ ถ้าซูมไปใกล้เห็นนะ เห็นครับ นี่ครับ วาบวาบเลยครับ น่ากลัวจริงๆ โอ้โห นี่แลบยาวห้านาทีแล้วครับ ยังไม่หยุดเลยนะครับ มันไม่ได้กราฟิกอะไรเลยนะเนี่ย แลบจริงๆนะฮะ พอแล้วครับ ผมว่าน่าจะพอแล้ว อ่า แล้วค่อยๆซูมออกมานะครับ จบแล้วนะ พอแล้วนะครับ เริ่มหิวข้าวแล้ว ปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะฮะ ช่วงฤดูฝนนะครับ ก็จะมีฟ้าแลบอย่างเงี้ยครับ มันเกิดปฏิ อะไรครับ เรียกเสียดสีกันเป็นชั้นอากาศก็เลยเกิดเป็นกระแสไฟฟ้านะฮะ ไม่ใช่ The Flash นะฮะ ถ้าโดนผ่าไม่ใช่ The Flash นะครับ เดี้ยงนะครับ เดี๋ยวเดี้ยงนะครับ ไม่ต้องเป็น The Flash แฟบๆเลยครับ กระแสไฟฟ้าหลายพันโวลต์นะฮะ ที่อยู่กันตรงนั้น ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ